ก้อยขมมาแล้วจ้า โอ้แม่นแล้วจ้า ลาบหอยเป๋าฮือมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน ก่อนข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงก่อนเข้าทำงาน อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ OnnyNewzealand ด้วยนะคะ เวลามันหน่อยก็เลยได้คลิป มื้อเที่ยง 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 ก้อยขมขมให้อ้ายแน่ล่ะ ผมตายมาบ่เอาเรื่องกัน มือน้องคนก้อย ตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่ ก้อยหอยเป๋าฮือพี่น้อง เนี่ย ว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดให้เขา คือสีเผ็ดๆล่ะพี่น้อง เอาเด้อแซ่บๆนำกัน หอยเป๋าฮือ มื้อเที่ยง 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 ก้อยขมขมให้อ้ายแน่ล่ะ ผมตายมาบ่เอาเรื่องกัน มือน้องคนก้อย ตาก็คอยเลี้ยวแนมแท็กซี่ ก้อยหอยเป๋าฮือพี่น้อง เนี่ย ว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดให้เขา คือสีเผ็ดๆล่ะพี่น้อง เอาเด้อแซ่บๆนำกัน หอยเป๋าฮือ
Donald Trump's wife is very angry with you.
<laughs>